หายหน้ากันไปนาน มีใครคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ผมถูกวินิจฉัยว่ามีปัญหาทางด้านสภาพจิตใจอย่างร้ายแรงทำให้ผมห่อเหี่ยว แล้วก็ท้อแท้อยู่เกือบ ห้า เดือนเต็มเลยล่ะ แต่ยังไงก็ตาม ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมและผู้ติดตาม ที่แม้ว่าจะมีเพียงเล็กน้อยถ้าเทียบกับยูทูบเบอร์คนอื่นๆ แต่กำลังใจของพวกคุณในที่สุดก็ทำให้ผมมีกำลังใจที่จะกลับมาทำคลิปในอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งยังไงเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณพวกคุณจริงๆนะ ซึ่งในตอนที่คิดว่าตัวเองอยากจะกลับมาทำอะไรนั้น ในหัวผมก็หวนคิดถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่เป็นมรดกเก่าแก่ของมวลมนุษยชาติ ที่ยังคงมีการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน และมันยังเป็นสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจสร้างช่อง Levianta นี้ขึ้นมาเลยด้วยซ้ำ สิ่งนั้นสามารถย่อเรื่องราวของมหากาพย์ร้อยหน้า ตำนานนับหนึ่งร้อยเล่ม ให้เหลือเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่ยังคงสั่นสะท้านไปด้วยอารมณ์ และเรื่องราวที่แสนจะเข้มข้น สิ่งนั้นมันถูกเรียกว่า Narrative Song ครับ Narrative Song บาลาด ร้อยกลอง จะเรียกอะไรผมก็เข้าใจมันทั้งหมดนะ มันคือลักษณะการแต่งเพลงที่มีองค์ประกอบต่างๆของการสร้างเรื่องราวใส่เข้าไปด้วย มันมีเนื้อเรื่อง ตัวละคร จุดไคลแม็กซ์ และตอนจบของเรื่องราว เหมือนกับเวลาที่เขียนนิยาย แต่เอามาทำเป็นเพลงนั่นแหละครับ Narrative Song ในหลายเพลง มักจะมีแอนิเมชันหรืออาร์ตบางอย่างที่เสริมเข้ามาทำให้ผู้ฟังอย่างเราสามารถมองเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจักรวาลนั้นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งความสุดยอดของมันคือการสร้างสรรค์ผลงานที่มีเรื่องราวยาวเฟื้อยขนาดนี้ให้เหลือแค่ขนาดนี้ ในขณะที่หนังหรือนิยายต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเพื่อการเข้าถึงเรื่องราวทั้งหมด แต่กับบทเพลงพวกเขาสามารถสะกดพวกเราเข้าไปได้โดยใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเอง และคุณอาจจะไม่เชื่อเลยว่าก่อนที่คุณจะกดเข้ามาดูคลิปนี้นั้น ทั้งชีวิตของคุณก็เคยได้ยินเพลง Narrative Song มานับไม่ถ้วนแล้ว ซึ่งถ้าหากพวกคุณยังจินตนาการไม่ออก ผมจะพาพวกคุณไปดูเหล่าตำนานพวกนั้นกัน
Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality.
นี่คือบทเพลงอันเป็นตำนานจากวง Queen เล่าเรื่องราวของชายที่ลงมือฆาตกรรมคนคนหนึ่งไป ก่อนที่จะสารภาพกับแม่ของเขา และเฝ้ารอบทลงทัณฑ์อย่างน่าสงสาร ออกตัวก่อนว่าผมเป็นเพียงคน ธรรมดา และก็ไม่ได้ติดตามวงควีนส์มาก่อน ผมคงไม่อาจจะเล่าความสุดยอดของเพลงนี้ ซึ่งถ้าใครที่สนใจก็ลองไปหาอ่าน หาฟังเพิ่มเติมได้นะครับ มีคนที่ทำคลิปสรุปเพลงนี้เอาไว้เยอะมากเลย แต่สิ่งที่ผมอยากจะพาพวกคุณมาฟังกัน ก็คือองค์ประกอบสี่ส่วนที่อยู่ในเพลงนี้ ในช่วง intro จะถูกบรรเลงด้วยเครื่องเปียโนเป็นหลัก ซึ่งโดยส่วนมากท่อนแบบนี้จะต้องการให้โฟกัสไปที่อารมณ์ของนักร้องเป็นหลัก ซึ่งเนื้อเพลงก็จะเป็นช่วงที่เกริ่นชีวิตของชายหนุ่ม ที่เป็นเพียงคนธรรมดาแสนจะน่าสงสาร ก่อนจะเล่าต่อไปในตอนที่เขาสารภาพกับแม่ ซึ่งในตอนนี้ดนตรีก็ยังคงทำให้เราโฟกัสไปกับอารมณ์ของตัวเขาที่กำลังเล่าให้แม่เขาฟัง ยาวไปถึงตอนที่เขากำลังรอรับบทลงโทษอยู่ จนเพลงจะเริ่มเข้าสู่ช่วงของโอเปร่า เราจะเริ่มเจอกับคำศัพท์ที่แปลกออกไป พร้อมกับเนื้อหาของเพลง ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่ภายในหัวของคนเพียงคนเดียว เหมือนกับว่าความคิดในหัวเขาตอนนี้มันตีกันวุ่นวายจนจับต้นชนปลายไม่ถูก ก่อนที่บทเพลงจะเล่นทำนองร็อกแอนด์โรลสุดร้อนแรงในตอนสุดท้าย สื่อถึงอารมณ์ที่ตอนนี้นั้นมันไร้ระเบียบ มันรุนแรง ซึ่งก็คาดเดาได้ว่าในตอนสุดท้ายของบทเพลง ชายหนุ่มคนนั้นก็คงจะได้รับบทลงโทษจากที่เขาก่อในที่สุด เอ๊ะ ว่าไงนะ ไม่ชอบร็อกแอนด์โรลงั้นเหรอ อืม ก็เข้าใจได้นะ ทุกคนก็ต่างมีรสนิยมส่วนตัวกันใช่ไหมล่ะ งั้นมาลองออกทะเลกันสักหน่อยไหม
There once was a ship that put to sea. The name of the ship was a Billy of Tea. The winds blew up her bow, up down, oh below my bully boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
เพลงนี้ว่าด้วยเรื่องราวของกลุ่มกะลาสีที่ต้องไล่ล่าวาฬอยู่กลางมหาสมุทรนานหลายวัน โดยที่เสบียงของพวกเขาเริ่มร่อยหรอลงไป ซึ่งพวกเขานั้นต้องการเรือเติมเสบียงเวลเลอร์แมนที่จะนำของหวานและเครื่องดื่มมามอบให้กับพวกเขาในสักวันหนึ่ง ด้วยความเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เพลงนี้มีเพียงเสียงประสานและเสียงเคาะจากฝาหลังของกีตาร์ที่ช่วยสร้างมิติให้กับเพลงนี้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งส่วนตัวลิเลียมองว่าเสียงประสานนั้นเป็นเหมือนกับเสียงพร้อมเพรียงกันของลูกเรือและกัปตันที่ตั้งปณิธานที่จะมุ่งมั่นล่าวาฬตัวนั้นให้ได้ในที่สุด
Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
ส่วนการเคาะจังหวะที่คงที่ตลอดเพลงนั้น มันเหมือนกับเสียงของแผ่นไม้ที่ใช้ประกอบเรือ มันหนักแน่น มีพลัง และเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนกับหัวใจของลูกเรือทุกคน และเพิ่มเติมครับ ถ้าหากว่าเราลองเพิ่มคลื่นเสียงทะเลเป็น background ให้ด้วยแล้วล่ะก็ ความทรงพลังของเพลงนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณเลยล่ะ
There once was a ship that put to sea. The name of the ship was a Billy of Tea. The winds blew up her bow, up down, oh below my bully boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
ไปต่างแดนกันมามากแล้ว งั้นลิเลียจะลองพามาดูแถวๆบ้านเรากันดีกว่า อะไรที่มันคลาสสิก เป็นตำนาน ระดับคุณชายหรือพ่อค้าหน้าปากซอยก็ต้องรู้จักกันแน่นอน ตำนานเพลงเพื่อชีวิตของไทย ระดับที่ว่าต้องย้ายไปเล่นเป็นเพลงสุดท้ายของคอนเสิร์ต บัวลอยเล่าเรื่องราวของนายทหารคนหนึ่ง ที่เสียสละตนเองเพื่อผู้อื่นในสนามรบ จนระดับที่ว่าจิตใจและการเสียสละของเขานั้น คงไม่อาจจะหาได้อีกแล้วบนโลกใบนี้ ภายในเพลงจะใช้กีตาร์ไฟฟ้าเป็นเครื่องหลักในการส่งอารมณ์ ทำให้เรารู้สึกได้ถึงอารมณ์ความเจ็บปวดที่สอดแทรกอยู่ในบทเพลง นอกจากนี้สิ่งที่ยังทำให้หลงเหลือเสน่ห์ในแบบบทเพลงคาราบาว นั่นคือถ้อยคำคมที่สอดแทรกอยู่ในเนื้อเพลงที่คมคายและแสนจะกินใจจริงๆ
โลกนี้ไม่สมประกอบ เพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คน เป็นบัวหลุดพ้นดังคนชื่อบัวลอย บัวลอย
แต่นี่ก็เป็นตัวอย่างของ Narrative Song ที่พวกคุณน่าจะเคยผ่านหูกันมาบ้าง เพราะคุณคงเข้าใจแล้วว่ามันคือบทเพลงที่เล่าเรื่องราวของบางสิ่ง แต่อะไรกันล่ะที่ทำให้มันเป็นรูปแบบเพลงที่น่าหลงใหล จนผมจะต้องหยิบยกมาเล่าให้พวกคุณได้ฟัง สิ่งหนึ่งคือการสร้างสรรค์นั้นมันไม่ได้มาได้โดยง่าย ไม่เหมือนกับการที่คุณต้องเขียนนิยายขึ้นมาสักเรื่อง แต่นอกจากนิยายแล้ว มันยังมีดนตรีประกอบที่เข้าคอกับเนื้อเรื่องเหมือนกับเวลาที่พวกคุณกำลังดูหนังสักเรื่องหนึ่ง และเพลงประกอบมันส่งอารมณ์ให้กับฉากนั้นๆ ลองนึกสภาพว่าถ้าหนัง อเวนเจอร์ มันไม่มีเพลงธีมของมัน มันก็คงจะดูเหงาๆ ถูกต้องไหมครับ ทุกครั้งที่หลับตาและฟังบทเพลงเหล่านี้ คุณจะเห็นตัวละครในเพลงนั้นฝ่าฟันเรื่องราว ปัญหาต่างๆ และตอนจบของเรื่องราวนั้นไม่ว่าดีหรือร้าย แต่มันก็จะทิ้งกลิ่นอายให้ประทับอยู่ในใจได้เสมอ อีกอย่างที่ทำให้ผมชอบก็คือการที่พอมันเอามารวมเป็นอัลบั้ม มันก็กลายเป็นเหมือนกับการสร้างจักรวาลภาพยนตร์อะไรแบบนั้นเลยนะครับผม ยิ่งโดยเฉพาะ Evilius Chronicle Algorithm Project Alien State การสร้างจักรวาลผ่านเสียงเพลงสำหรับผม มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ จนอยากที่จะเล่าให้พวกคุณได้ฟังเลยล่ะครับ แล้วคุณล่ะ มีตำนานเรื่องไหนที่ยังตราตรึงอยู่ในโซนประสาทอยู่หรือเปล่า ช่วยเล่าให้ผมฟังในช่องคอมเมนต์หน่อยนะ เอาละเข้าใจแล้ว เปลี่ยนธีมได้เลย เรื่องราวมากมายที่ถูกซ่อนอยู่ในบทเพลง เราจะไขมันออกมาให้พวกเธอได้ประจักษ์ หลายเรื่องเล่าที่ผนวกกันจนกลายเป็นตำนาน เราจะเล่ามันให้พวกเธอได้ฟัง เราจะพาพวกเธอออกผจญภัยในจักรวาลที่ร้อยเรียงผ่านเสียงดนตรี ผ่านพบเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ ให้พวกเธอได้เห็นและยลยินเสียงเพลงเหล่านั้น นามของเราคือเลเวนต้า นักเล่านิทาน หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในมหากาพย์เรื่องถัดไป